พี่เฟิร์นขาคลิปล่าสุดน้องสายฟ้าพายุ
ค่ะ อ่า
ก็คือเล่นเกินความเป็นเด็กเนาะเราก็คือเล่นใหญ่กว่าเด็กไปเลย
อ้าว
เออ
ก็จริงๆจริงๆเฟิร์นอะอยากเจอสายฟ้าพายุมานานแล้วค่ะตั้งแต่แบบ
ชมชม เออ
baby กว่านี้แต่เฟิร์นไม่มีโอกาสได้เจอเลยค่ะเพิ่งได้เจอ
เออ วันนั้นได้เจอแล้วเป็นไงบ้าง
สารภาพว่าอุ้มครั้งแรกก็ตัวเองก็ล้มลงไปนั่งเหมือนกันค่ะใช้ได้เลยค่ะ
เออแต่อืม
น้องน้องดู สนุกกับเราไหมคะหรือว่าตื่นเต้นหรือว่ายังไง
กว่าจะยอมเล่นกับหนูก็สักพักหนึ่งค่ะแต่
เออ
อืม
พอสักพักหนึ่งก็เล่นหัวเราะกิ๊กกักก็เริ่มไปกันใหญ่ค่ะ
เออตอนแรกไม่ให้เราอุ้มด้วย
แล้วไม่ให้ค่ะใช่
เออ
เราไปทำหน้าโหดใส่เหรอคะหรือไง
หนูก็พยายามเล่นเรียกเราน่าจะง่วงเพิ่งตื่นค่ะเราก็นึกว่าอ่ะแล้วนึกว่าอดเล่นแล้ว
เออ
พายุ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีโหมดเขินคนสวยเหมือนคนอื่นๆไหมคะ
หนูน่าจะเป็นคนเดียวที่น้องไม่เขินแต่วิ่งไล่ยิงอะค่ะไม่รู้เหมือนกันทำไมก็ไม่รู้
เออ เราก็เป็นแบบโหมดรักเด็กเนาะวันนั้น
เออ
แต่เราสนุกกว่าเด็กอีกนะหนูหอบเลย่วันนั้นอะ
ใช
เออ
สนุกค่ะสนุก
เออมีเล่นอะไรกันบ้างคะเห็นเล่นกันอยู่นานเลยนะ
ก็ตอนแรกก็เล่นเป็นปลาฉลามกันแล้วก็มีวิ่งไล่จับกันแล้วก็
อืม
พอเราเหนื่อยแต่น้องไม่เหนื่อยอะแล้วเหมือนน้องไม่เข้าใจอีฟเลิกเล่นแต่ว่ายุคเราเด็กๆเรามีอีฟเลิกเล่นไง
เออ เออรุ่นเรา
แล้วก็อีฟเลิกเล่นอีฟเลิกเล่นอย่างเงี้ยน้องก็ไม่รู้จะจับ
ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ใช่ เด็กยุคใหม่เข้าใจแล้วไงเราแบบแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ศัพท์เรามันแก่ไปเนาะ
แก่ค่ะแต่เราเข้าใจไหม
อ่ะไม่เข้าใจต้อง Google
เอามา โอเคค่ะ
ค่ะ
พลังน้องๆเยอะขนาดไหนคะ
น่ารักค่ะน่ารักแล้วก็แบบสนุกสนานอยู่ตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยเล่นอะไรก็ได้สนุกมากค่ะ
เออ เออวันนั้นอืม
อย่างที่ อย่างที่คิดไหมแบบว่าเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่คิดค่ะแต่ว่าเวลาเห็นคลิปคนอื่นเขาจะมีการเขินอายอะไรเงี้ยของเราไม่มีเลยค่ะเป็นเล่นสนุกเหมือนเล่นเด็กผู้ชายแฝดสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ แต่พอหลังเล่นเสร็จก็หมดแรงเนาะฟุบไปเลย
หมดแรงเนาะ
ค่ะน้องเหรอคะหรือเราเราค่ะเราฟุบค่ะเราเหนื่อยน้องโอเคอยู่ค่ะ
เรา เออ
เออความรู้สึกมันอยากจะมีบ้างไหม
อ่ะ ฮะ
ว้าย
เออไป
ครับ
หาก่อนนี้เหรอ
อย่างนั้นไปอย่างนั้น
ก็
เออ
น้องน่ารักดี
เอ
เออ
ค่ะ
อ
เอาเผื่อแบบว่าเห็นแบบว่ามี inner อยากจะมีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แค่ได้เล่นก็ดีใจแล้วค่ะ
อืม
แต่ inner ความเป็นแม่สูงอยู่นะ
หนูว่าเหรอเหมือนลิง
ฮะ
เออ
จะตาย
โอ้ช็
เออ
เออ
อตนั้นน่ะคนก็คงกัญญารัตน์ที่จะกัด
อืมจะงับ
งับน้อง
มัน
น้อง
แล้ว
เคี้ยวเหมือนเคี้ยว
เออน่าสงสารเด็กเนาะ
แล้วก็ค่ะ
ให้คะแนนตัวเองแบบการเลี้ยงเด็กผ่าน
ว่า
อืมเป็นพี่เลี้ยง
หนูไม่เหมือนพี่เลี้ยงหนูเหมือนเพื่อนเล่นน้องค่ะจริงๆตอนนี้
เออ เออเออ
แต่เด็กดูน่าจะแบบสนุกสนุกกับเรา
ใช่เราก็สนุกค่ะสนุกกับเด็ก
เออ ได้คุยกับพี่ชมยังไงบ้างไหมว่ากับน้องน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าไปถ่ายรายการปกติเลยค่ะแล้วก็ไปแอบเล่นลูกพี่ชมค่ะ
อืม เออโดยที่พี่ชมไม่รู้เรื่องด้วย
พี่ชมน่าจะยังไม่รู้ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่น่ารู้ค่ะ
<laughs> ว่าเราเล่นอะไรกับลูกเขาไปบ้างเนาะ
ใช่เดี๋ยวรู้อาจจะโดนหนึ่ง
เออ อ่ะตอนนี้เฟิร์นงานเยอะมาก
ค่ะ
เป็นไงฮะสุขภาพกลับมาฟื้นตัว100%ยัง
แข็งแรง100%แล้วค่ะ
เออ
กังวลอะไรอีกไหมครับเพราะว่าเราก็โหมงานหนักจนแบบ ไป
ก็จริงๆอันนั้นมันน่าจะเป็นเพราะป่วยอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วมันก็เลยดูเหมือนแบบรู้สึกว่าโอ๊ยหนักหนาหมดแรงแต่ว่าพอร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่างก็
อืม
happy ค่ะ
เออตอนนั้นน้ำหนักเราลงไปเยอะเหมือนกันตอนนี้มันกลับขึ้นมายัง
ก็ยังทรงๆไม่ได้ชั่งเลยค่ะแต่คิดว่าก็โอเคขึ้นดูแบบรู้สึกตัวเองมีเรี่ยวมีแรงขึ้น
อืม เออแต่คนทักเราเยอะไหมคะช่วงที่เราแบบเป็นอาหารเป็นพิษแล้วเราน้ำหนักลงไปเงี้ย
ทักเยอะค่ะทักเยอะ
อืมเสียความมั่นใจไหมตอนนั้นหรือว่าเราโอเคโอเคที่มันผอมลง
ตอนนั้นมันแค่อยากหายป่วยค่ะ <laughs> ไม่ได้คิดไม่ได้ห่วงเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่พอมันดีขึ้นก็
เออ อ่า
happy แล้วก็โฟกัสเรื่องงานยังไม่ได้กังวลเรื่องรูปร่างอะไรเลย
แต่ตอนนี้ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเอ้ยฉันจะเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้มันดูแบบมีน้ำมีนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ อืม
ไม่ทันคิดเลยค่ะ
เออก็คือทำใช้ชีวิต
เออ
ใช่
ปกติ
เป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรด้วย
ใช่ ไม่ได้ด่าใช่ไหมคะ
เออไม่ด่า
ทิ้งงานไปเยอะไหม
โอเค
ค่ะชม
พี่เฟิร์น
ค่ะ
เสียงานไปเยอะไหมคะ
อะไรนะคะ
เออ
ทิ้งงานไปเยอะ
ไม่ทิ้งอะไรเลยค่ะยังอยู่ครบค่ะ
เออ ก็คือยังเสียดายอยู่ต้องรับหมดเนาะ
รับไปแล้วค่ะ
เออตอนนี้ยังถ่ายคิวมันเริ่มลงตัวยังพอเข้าเดือนใหม่เฟิร์น
ลงตัวแล้วค่ะลงตัวแล้ว
อืมมีการปรับอะไรยังไงบ้างไหมคะว่าจัดสรรเวลายังไงบ้าง
ก็ คิดว่าลงตัวขึ้นนะก็ละครก็ถ่ายแต่ว่าไม่ได้ติดกันก็มีวันที่แทรกอย่างวันกาล่าก็ไม่ได้เช้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ อ่ะอย่างเรื่องความกลัวของเราล่าสุดเห็นบอกว่าเรากลัวไก่
ใช
เออเกิดอะไรขึ้นไปมีประสบการณ์อะไรหรือไปเจออะไรมา
่ เฟิร์นไม่แน่ใจว่ามันเริ่มจากอะไรแต่มันเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็กลัวไก่แล้วก็มีแบบต้องไปถ่ายละครเก็บไข่ไก่อะไรเงี้ยแล้วหวาดเสียวค่ะ
เออ เออมันกลัวระดับไหนแบบว่าเข้าใกล้ไม่ได้
มันจะจิกหรือยังไง
ไม่
กลัวขนาดไหน
ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ว่า เสียงลมตอนเขากระพืออะ
เออ
เรายิ่งถ่ายละครพีเรียดจะได้ยินเสียงปีกไก่เยอะมากมากเลยอะค่ะแบบพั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 บอะไร
อ่าฮะ
เวลาเขา
เงี้ยแล้วก็แบบหวาดเสียว
เออ
เวลาเขาแบบพึบๆแล้วบินขึ้นไปอย่างเงี้ยรู้สึกหลอนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อืม รู้สึกเกรงใจเขาค่ะก็เลยรู้สึกแบบ
มันมีประสบการณ์การ
วิ่งหนีเหรอ
ก็ไม่ได้ถึงกับแบบโอ้ยกรี๊ดกร๊าดวิ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
กลัวยังไงพี่เฟิร์น
เออ
ก็รู้สึกกลัวแล้วก็จะเว้นระยะห่างไว้นิดนึง
แล้วอย่างก่อนหน้านี้
แต่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้กลัวแล้วมันจู่ๆไปมาเรากลัวเรามีดูตัวเองไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลัว
ก่อน ก่อนหน้านี้ไม่ได้สังเกตค่ะพอมาสังเกตตอนเล่นละครเรื่องหนึ่งแล้วต้องเข้าไปในเล้าไก่ที่มีเป็นแบบ30-40ตัวมันก็เลยมีความแบบ
เออ อ๋อ
หูเยอะจังหวาดเสียวอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแล้วเขาตีปีกพร้อมกันพับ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 มันก็เลยแบบโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยค่ะ
หลอนๆนิดนึง เออ เออ ไอ้ต้องบอกคนรอบตัวไหมว่าห้ามแกล้งหรือว่าก็โดนแกล้ง
ยังไม่เคยมีใครคิดจะแกล้งเราคิดแล้วเหรอคะ
คิดแล้ว
คิดแล้วค่ะก็อย่าแกล้งเลยนะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึง
ฮะ
เออ
ขั้นว่าแบบกลัวจนทำงานไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตอนนั้นมัน
วันนั้นก็ยังถ่ายได้อยู่ค่ะแต่แค่รู้สึกว่า
เออ
แล้วเรากินไก่ไหมอ่ะ
หวาดเสียว ไก่ทอดดีนะพี่
กินไก่
healthy มาก
ไก่ไก่ตายกินไก่เป็นก็กิน
ใช่ใช่ได้
เออแต่อย่างเงี้ยเวลาแบบว่าเราตอนที่เราความกลัวของเราที่เราสังเกตตัวเองมันไงใจมันเต้นแรงหรือยังไงเฟิร์น
โอเค
ก็รู้ตัวเลยค่ะว่ากลัว
อืม
แต่ไม่ได้แบบโอ้ยเดินผ่านแล้วเป็นลมไปเลยอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
อืม
คือเฉพาะไก่หรือว่าเฉพาะสัตว์ปีก
เออ
แล้วสปีกอื่นๆเป็นไหม
ตอนนี้สัตว์ปีกอื่นยังไม่ทันสังเกตค่ะตอนนี้สังเกตไก่
เออ
เออสังเกตทีละอย่าง
ใช่ไม่มีแล้วไม่กลัวแล้วพอแล้ว
น้องประมวลไม่ได้
แต่ถ้าต้องอุ้มต้องแต่ถ้าต้องอุ้ม แต่ถ้าต้องอุ้มต้องจับได้อยู่เนาะ
ได้
เราต้องอุ้มไก่ด้วยเหรอคะ
ไม่รู้
เออ
วันไหน
สมมติ
ถ้าสมมติในอนาคต
ดีคะ
เกิด
หนังแบบอะไรหรือละครเราต้องเล่นต้องมีการแบบฉากเข้าฉากกับไก่อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็น่า
อื
อยากค่อยสมัครงานทางช่องสามเหรอคะตอนนี้พุ่มกับใจดีอยู่ค่ะยังไม่มีไก่ค่ะ
ม อ่า เออ
ยังรอดอยู่ค่ะ
เออ
tie-in แล้วหนึ่ง
ไทยอินหนึ่งค่ะ
เอออ่ะเข้าคำถามเดิมตอบก่อน
คำถามว่า
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งต้องเข้าไปเข้าฉากหรือทำงานที่มันมีไก่เราทำยังไง
อุ้มอะไรอย่าง
คิดว่าทำได้ค่ะ ได้ไว้ก่อนเราชอบ
ทำไมอ่ะ
ได้ไหม
ตอบว่าได้ไงได้เดี๋ยวค่อยไป
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ
ได้
<laughs> ได้เหรอ
อยู่โรงพยาบาล
<laughs> เออ
เออ
ก็ถือว่ายังไม่ได้กลัวขนาดเนาะ
ค่ะคิดว่านะไม่รู้ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆขนาดนั้นแต่คิดว่าไม่ได้เป็นไรค่ะ
เออเออเออ
เรื่องใหญ่เลยเนี่ยเรื่องไก่เนี่ยเราอะ
เรื่องใหญ่
น่ารักดู
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับดู
เรียบร้อย